กับสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสู่คู่สู่คนเนาะก็ยินดีทุกทุกๆท่านหรือว่า เอฟ ซี เบิดสู่คู่สู่คนเข้าสู่ ช่องบ่าวแอไซบุรีพ่อแม่พี่น้องเนาะ มื้อนี้บ่าวแอพระเอ้บ่าวแอไซบุรีก็ได้ถือ โอกาสมาอยู่ที่บ้านคำบุญพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็มีภารกิจกับเอ ตามหาญาติพี่น้องให้ทางผู้ใหญ่ใจบุญทางต่างประเทศเพิ่นพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะมื้อนี้บ่าวแอไซบุรีก็ได้มาอยู่ที่บ้านคำบุญเป็นที่เรียบร้อยพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็ได้ไปสอบถามแล้วก็ไปตามหา ไอ้ทางแม่เพิ่นเนาะพี่น้องเนาะก็ เจอแล้วก็ให้ตอนนี้ให้เพิ่นคุยกันอยู่พ่อพี่น้องเอ้ยบ่เอกะสิมาเปิดกล้องแล้วก็ไปถ่ายให้พี่ให้น้องเบิ่งคือกันพ่อพี่น้องเนาะก็ตามหาญาติพี่น้องเพิ่นก็เห็นเพิ่นว่าห่างหายกันก็หลายปีพ่อพี่น้องเนาะเดี๋ยวบ่เอกพาไปรับชมพ่อพี่น้องเนาะเฮือนชานเพิ่นก็อยู่บริเวณนี้เนาะเดี๋ยว ไปเบิ่งเพิ่นก็กำลังคุยโทรศัพท์อยู่ เอาแม่สบายดีกันเด้อสบายดีกล้องกล้องไปนำได้ไหม สบายดี
อ่าสบายดี
เจอเจอแล้วพ่อพี่น้องนะเจอแล้ว
ให้เพิ่น set up ให้แล้วก็ ให้เราเฮ็ดให้แล้วก็ออกมา แล้วก็ โทรมาหา ว่าซื้อได้ได้จะไหน
เออ
ตอนนี้ก็เพิ่นก็กำลังคุยกันอยู่เนาะพ่อพี่น้อง
บอก บอกหน่วย มีแต่สิไปตึกเบ็ดนี่ก็ดีมีหยังอยู่ฮะ
โอ้ เออโอ้ มือผักไปตึกเบ็ด
เออ แต่มื้อนี้มันฮ้อนหลายไม่ได้ไปมึงคัดเบ็ดพุ่นนี่
เบิ่งแบบขอขวางหัน
โอ้ เอาเมียผู้นี้ได้ลูกเหรอวะ
บ่ได้แล้วเอาได้สามปีพุ่นนี่ เอาสี่คนละ
พอแล้วเอาเมียพอแล้วพอละ
พอแล้ว ยังบ่พออยู่
โก้ยังรอซ้ำเท่าอยู่ยังสิเอาอีกอยู่
ยังจะเอาอีกบ่จัก
โอ้ปัดโท
มันมันกับข่าวอยู่
มากว่าบ่มาบ่ เขามาเฮ็ดบุญเขาอีพ่ออีแม่ฮะ
ว่าปีหน้า ปีหน้าบางทีเมื่อปีหน้า
บ่ เนี่ย
อาทิตย์ส่วนเมื่ออยู่มือเดือนหน้านี่เราสิเมื่อ
ยังไผแน่สะอยู่นำอยู่พุ่นฮะ อาทิตย์นี้ยังอยู่พุ่น
มีแต่เขา
ต้งเด้สะ
เออ ต้อง ไปนอนโรงหมอเมื่อวานนี้
ฮะเป็นเพียง
โซหลักแล้วโซหลายแล้วเพิ่น
อ่า
โซได้ปีหนึ่งแล้ว เฮ็ดหยังบ่ได้ครับ
เพิ่น เป็นเพียงอันนั้นฮะ
เยอะเป็นเรื่อง เมื่อย มีแต่เมื่อยก็เมื่อย จ้อยเลยเจ็บน้อง ไปเอาเข้าห้องหมอว่านี่แหละเมียเข้าถึงห้องหมอ
เออ
เราเมื่อยหลายเข้าไปกินสามมื้อก็เลยไปห้องหมอว่านี่โทรมาวันนี้ว่า เออใครแน่แล้วกินข้าวได้แล้วว่าซั่น
คนอยู่สนุกสุขสบายเนาะหน้าแดงอองต้องอยู่เนาะ
ลูกชายก็อยู่
ก็ยังอยากได้เมียหลายๆอยู่ได้สี่คนแล้วก็ยังบ่ถอยแน่
เอาไปแล้ว จ้อยหลายละ
บัดเฮาละผัวตายแล้วหาเอาผัวก็ยังบ่ได้
โอ้
งั้นล่ะมันสมานั่นช่วยตั้งแต่ตามกกที่เฮาเป็นบ่าวเป็นสาวพุ่นล่ะ ผัวนะ โดยลูกโดย นั่นล่ะข้าเบื่อบ้านกะ
เพิ่นผู้นั้นแน่เพิ่น เพิ่นผู้นั้นได้ยังอยู่บ่
มันไผ
มามามามีเนี่ย
โอ้ก็ยังหั่นแหละคู่รักของเธอค่ะอันย่าเอ้ย ยังล่ะอยู่แต่เวียงจันทน์พู้นละคู่รักของเธอก็ได้
โอ้เพิ่นไปเมืองหลวงพุ่น
แล้วลูก ลูกสาวก็บ่แม่นใหญ่ล่ะบ่
ว่าว่ามันสิใหญ่จะตีคนมันก็สี่ห้าสิบแล้วเว้ยหกสิบแล้ว
เอ้ยนั่นแหละยังเอาแม่นเอาผัวล่ะบ่ปานในลูกเธอหันย่าเอ้ย
โอ้ย
<laughs>
คนซ้ำขนาดนี้บ่ว่าลูกเมียเขาทุกคนอยู่บ่ลูกหลานกันนี่
เออ
ดูทรายเขาก็สี่สิบแล้ว
อ่าน กระเซินว่ากระเซินว่าลูกกัน เสี่ยวมาแห่งเต็กแหละ กับทั้งหลายนะ
อืม
อยู่ดีมี
เอาแล้วดีใจน้ำจะได้พบได้พ่อได้รู้จักกันละบาดนี่
เออสาธุล่ะนั่นล่ะเราเพิ่นมาถามหาแนวนี่ล่ะสืบอยู่เฮาก็สืบหาอยู่
ไอ้น้องเมื่อเขาก็บ่ไปหา
โอ้ยข้าเจ้า
ไอ้น้องอยู่บ้านเขาบอกเขาบ่มีรถไป เพราะว่า
ก็บ่ติไผล่ะเอาไผไผก็บ่ฮู้ไผตั้งแต่เท่าใดปีละเฮ้ย เว้า
ขนาดใส่บักนั้นอยู่หลานคนหนึ่งมันอยู่ปากกระดิ่งพู้น
พูน
ว่าเออมันไกลก็เลยเห็นเบาแอนี่ ก็เอออยู่สักเซบังไฟก็เลยว่าเออไป
เออ
โทรหาเราไปสืบถามให้สิเนาะมาถามให้แน่ว่า
เอาตามมาตับมาตับเบิ่ง
โทรหาเพิ่นติดต่อกับเพิ่นบ้านนี้เขาเบาแอ
เออเออเขามอบขอบใจหลายๆ
แล้วว่า คุณมื้อนี้เราก็เลยมานะ
เพิ่นล่ะเพิ่นถามหามาแต่พุ่นล่ะ
เออถามแต่ปากทางพุ่นน่ะเด้อว่า
เออเออปากทาง
บอกเพื่อนเพิ่นเพิ่นอยู่เหนือวัด
ยาย
ยังอยู่บนเก่าหั่น
บ่แล้วเฮาอยู่ทางพี่เดียวเนี่ยทางรถพี่ทางดำพี่ ออกมาอยู่พี่ออกมาอยู่พี่ได้สี่ปีห้าปีก็พอดีผัวตาย
เออทางเข้า ทางไปทางเข้าบ้านซ่อมพุ่น
เออแม่นล่ะ
มาไป
เอ้ลงมาทางพี่แล้วทางมาทะแขกพี่แล้วทางไปทะแขกพี่
โอ้
เออ อีแม่ละเสียก้อนล่ะอีพ่อนี่ก็หาเสียอีพ่อฮะ
อืม
ได้ซะ
บัก ไอ้นั่นก็
หาเสีย
เข้าที่ช่าง
เท่าใด
บ้านคำดอกไม้ มันก็อยู่วิสคอนซินมันเชียว
แม่นไผนอ
บ้านอยู่วิสคอนซินจรัสวิสคอนซิน ลูกเท่าตาย กระตก
เออ แก้วฮะเมียฮะกะแก้วฮะซื้อแก้วฮะเออแม่นล่ะ
เออคือแก้ว
เออ เอ้ยเล่ากะอยู่บ้านนี่ล่ะ เอ้ยสาวแก้วก็อยู่บ้านเฮานี่ล่ะ
อืม
อยู่บ้านเดียวนี่ล่ะ
ผมมาเรื่อยอยู่
เออข้าเจ้ามาอยู่ตลอดดอกอยู่นั่นฮะ
อืม อืม
โอ้ยเห็น
ไปหาเขาก็เจ้าอยู่น้ำเขากินน้ำกันกินน้ำกันลิ้นน้ำกันแหละ
เออ เมื่ออันเสี่ยวเมื่อเสี่ยวทอนมาหันกะสาวแก้วนี่ล่ะว่าพามาเอากระดูกผัวมาหันก็ได้
อืม
มาบัดซ่อม
โอ้แล้วก็
เฮาก็ไปพาเดียวไปมื้อเพิ่นเฮ็ดบุญก็ได้
อืม เออ เฮ็ดได้ได้ได้เงินหมดเนี่ยลูกสาวที่ได้ลูกชาย ได้
ไปไหนนางเอ้ย นาง
เออเอิ้นเพิ่นออกมาพี่ก็ได้
เต้นเอ้ย
ได้ได้
เต้น
จะคนละนะคนละ
มาพี่ลูกแป้งแน่ ไอ้ใส่มาพี่แน่ลูก ไม่พ่อเห็นแน่เนี่ย
มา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 นั่งมา
มาพี่มาพี่มานั่งพี่มาให้พ่อเห็นแน่ เอาเนี่ยออกมาพี่
เออนั่งนั่งนี่ก็ได้เออ
เออนั่งนั่ง
เออนั่งนั่ง
เออที่พี่ก็ได้เอาไหมเอาไปดิไปดิพ่อดัง
สบายดี
แม่
สบายดี
สบายดีนี่คือลูกสาว
แม่นล่ะเฮ้ย
ว้า
มาเราบอกมา
เพิ่นก็อยู่พร้อมหน้าพร้อมตาเนาะพี่น้องเนาะเจอกันแล้วพี่
ผู้นี้คือแม่ผู้นี้
ผู้ใด
น้องเนาะ
ผู้นี้บ่
ผู้ยืนอยู่นะ
โดย
ผู้นี้ผู้ยืนนะ
เฮ้ย
คือแท้คือจริง
พยายามพยายามมากล้องเขากัน
นี่เลยนกนะ
นกนกสบายดี
นกนกสบายดีพ่อใหญ่อ่าให้ลาดลาดทรายได้ผู้เดียวนี่แหละเนี่ย
สบายดี
สบายดี
นกพ่อได้ไหมนกนกเอ๊ะนกสบายดีอ่
ไอ้บอยไอ้บอย
อันนี้เด้อบ่แม่นบ่
า บ่เหรอนั่นฮะก็เล็กน้อยมันมาในทางไกลมาเล่นได้ผู้เดียวตอนนี้ล่ะ
หากันได้ผู้เดียวเลย
เออได้ผู้เดียวเท่านั้นเอาก็ดี
อืม
แล้วลูกได้ลูกชายผู้เดียว
ปีนท่าเด้อ
แล้วก็ได้เมีย
ปีนท่าเด้อไอ้ต้นไอ้หู
สี่สิบปีนี่คือเด็กน้อยอยู่นี่
อ่า เอาเห็นได้สายลูกชายเดียว
ตุ้ยเฮาซากกูคือพ่อเป็นเฮาซากนี่
ไปวิ่งเกมก่อน
พ่อเราเป็นบ้ารถรถทั้งหล่อทั้งงามเนาะ ทางขาทั้งสูงทั้งขาว
โอ้ย รอที่เบิ่งผมนี่เรื่องมากหัวนี่ก็ดีผมมีผมเลย
ก่อนเลย
อ้าวอยู่หลายปีละ
แก้วก็บ่มีอะไรจะได้ใช้ไหมนะ
อยู่ อยู่หลายปีละโอ้แถวก็ใส่ไหม
ไอ้ไม่
ย้อนเอาเมียหลายนะนั่นล่ะก็แค่บ่มีล่ะ
เมียไป เออไปเอาป้า เมียบุญ สะท้อนไปเอาแม่เอาสาวแก้วบ้านน้ำเงิน
เออบ่แม่นผู้สาวเก่านั่นบ่ เอาผู้สาวเก่าเขาบ่อยู่ในเมืองค่ะ ยังไปฮอดพุ่นก็ยังเห็นเดียวอยู่เนาะยังเอาผู้สาวเก่านั่น
ตอนนี้เอามาหา ตอนนี้ผู้สาวเก่าอีกเอาอยู่บ้านที่หน้า บ้านว่างหา ป้าเมียก็เลยมาเอาเอาอีกป้าคนนั้นบ้านแก้วมาเอา บ้านแม่อาจารย์ที่หน้า ป้าคนนั้นมาเอาคนนี้คนนี้
อ่า อย่าปะได้บัดนี้เอาผู้นี้ล่ะพอ
เออเราก็ดีเลยทั้งเหตุการณ์อยู่
งามซ้ำเด้
นอนเนี่ย นอนเนี่ย
พอละพอละเท่าละเฮ้ย หกสิบเจ็ดสิบก็พอ
เหตุการณ์ การอยู่ทองเท่าเวลาเงิน
แม่ของลิ้นด้วยชาย
มีเยอะ
โดยโดยได้ไหม
ลิ้น
เอาโทรศัพท์ให้อายเด้อเห็นให้เด้อ
มีครับ มันเมื่อมา
เดี๋ยวจะเล่นนะเอามาโทรศัพท์มาให้อาย
ผู้ชายบอกคือคือหน้าตาคือผู้หญิงแท้เนาะ
ผู้ชาย ผู้ชาย
งามและใหญ่มานะ
พูด พูด <laughs>
มีรถพิษ
อ้าวให้ได้สะ
มันมันม่วนอยู่
อืม
นาทีแล้วตา
จักเลย
ฮะ ก็เออสต็อปไปก่อน
<coughs> โดยก็ตอนนี้เพิ่นก็กำลังสิเอา เฟซกันไว้เนาะเพื่อติดต่อ ติดต่อกันเนาะพ่อเนาะ
ไอ้ลูกลูกถามในห้างห้างหายกันจักปีไหม
สี่สิบปลายปีแล้ว
สี่สี่สิบปลายปีเนาะ
แม่นล่ะ
โอ้ตั้งรู้จักกันแต่
สี่สิบกว่าปี
ตั้งแต่ข้าวเป็นบ่าวเป็นสาว
โอ
ตั้งแต่อายุสิบแปดสิบเก้าปี
้ โดย
อืม
<laughs>
อยู่อยู่เฮือนเขาเอง
แม่นแล้ว
อยู่เฮือนก่อเฮือนก่อ
เฮือนก็หั่นล่ะเฮือนเฮาผัวเฮานี่ล่ะเฮ็ดแต่ว่ามัน มีการจะเป็นละขายขายให้ลูกให้หลานแล้วลูกหลานละให้อยู่นี่ เฮาค่ะ ผัวก็ตายตายนำมันนี่ดิไปปัวกันจนว่าเบิดเงินเบิดคำจนบ่มีเงินเงินคำสิปัวผัวล่ะ อ่า ผัวตายก็ได้สิบปลายปีแล้วเฮาค่ะ ก็บ่ได้เอาผัวเลย
ดูเลย โฟนโฟนเจ้าแม่มึง โทรศัพท์จะดัง
โอเคพ่อพี่น้องเนาะก็บ่แอก็พามาเบิ่งอยู่เฮือนซานเพิ่นเป็นที่เรียบร้อยพ่อพี่น้องเลยเนาะ
โดยโดย
เพิ่นก็นั่งคุยกันอยู่พ่อแม่พี่น้องเลย
เอออยู่อยู่พี่กะบ่เป็นง่ายเลยอยู่พี่กับผู้เดียวหั่นล่ะ
ที่พ่อพี่น้องเนาะก็มื้อนี้ได้ ทำภารกิจเสร็จสิ้นพ่อพี่น้องเนาะมื้อนี้ก็ เพิ่นก็ได้เจอญาติพี่น้องแล้วเนาะแม่เนาะ
แม่นละเจอแล้วไหนดีโอ้ดีใจแล้วจะได้ปีละ
ดีใจอยู่ว่าเลยจังได้เนี่ย เนาะ
บ่ได้เคยเห็นเดียวจักเทื่อ
อืมบ่คิดว่า
ตั้งแต่ จากเดี๋ยวไปแล้วบ่เห็นเดียว มาเห็นมื้อนี้ก็ขอบมกขอบใจละ
โดยเนาะ
เอ้ย
ก็
ได้เห็นดีดีมกดีใจสมควรละมื้อนี้ได้เห็นละ
ตกใจว่าลูกที่ว่าลูกมาหาตอนแรกตกใจอยู่บ่
ก็บ่ก็บ่ได้ตกใจปานใดเพราะว่า ถ้าสืบถามหาผู้นี้อยู่เด้สะย่านว่าโอ้บ่มีมื้อหนึงก็มื้อหนึงล่ะนะ ประมาณนี้
เพิ่นเพิ่นก็ติดต่อหาข้อยเมื่อวานนี่สองมื้อเนาะมื้อนี้ก็เลยว่ามาเลยพอดีว่างแน่หั้นนะ
เออ เออขอบมกขอบใจหลายๆ
โดย ก็โอเคพ่อพี่น้องเนาะมื้อนี้บ่แอไซบุรีแล้วก็ทางแม่เสียงก็ชื่ออินเนาะ
แม่นละชื่ออินนามสกุลจันทพุน
โดย เออโอเคก็มื้อนี้ก็ขอลาท่านผู้ชม ไปก่อนพ่อพี่น้องเลยเนาะก็มื้อนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสบายดีเด้อ
อยู่ดีมีแฮง